สวัสดีครับพบกับพวกเราชาว TrickRoom นะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับ โอ้ยผมคิมจูมุครับผม
วงผมชินเก้ครับผม
ครับวันนี้เรามาในคู่ของใครครับผม
คู่น้องชินกับเสียไก่ครับผม
เอาเริ่มแล้วเหรอครับเนี่ย งัด
ใช่ครับเริ่มไวมากครับเป็นเสียไก่ฝั่งขวาเริ่มก่อนครับ
เดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะลงแลนสล็อตแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้กาเวนกาเบาแล้วก็พระอินทร์เลยเหรอเอ้า
ใช่ครับ
ไปครับพายสวน
โอ้โห แล้วช็อตแรกเลยเห็นโอลิวันกันตั้งแต่เริ่มแล้ว
โอ้โห
ไปบนเสียไก่ครับเป็น บอลไม่ส่วนครับเลือกเทคไหนไม่รู้ครับบอกก่อนครับ
ใช่
อ่า
มีเลือกก่อน
ต้องเลือกก่อนครับ
อ่ะ
เทคตัวให้มือเป็นห้าครับ
ครับมือเป็นห้าครับ ครับถือว่าเร่ง
ใช่ครับผมแล้วจ่ายเบดิเวียลง เงี้ยวงอแงแล้วทิ้งเลยครับ
จั่วครับจั่วรัวๆ แต่ใช้เวทไปแล้วนะครับบนมือมีความเจริญอยู่ครับผม
โอ้โห ใช่ครับ เลยนะเอ้าเป็นฝ่ายของน้องชินเริ่มก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
เข้าเทิร์นเสียไก่มาตีเลยครับ
ใช่แล้วชินน่าจะเริ่มก่อนแล้วผ่านเลยตามสไตล์สเต็ปครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเหมือนกันครับกาเวนกาเบาเหมือนกัน แต่ว่า
คือน้องชินครับ เปิดหน้าต่างก่อนครับ
เปิดหน้าต่าง มือขึ้นไปครับ
โอ้โห
โอเคแต่ว่ามือยังไม่เกิน7นะครับและตีถึงบ้านครับ
แล้วประกาศทันทีครับมีอะไรครับ
พี่หน่วงครับตัวหนึ่งเข้าเทิร์นตัวหนึ่งก็ตัวจากพี่หน่วงครับผม
เข้าเทิร์นเสียไก่ครับ
โอเค
อัศวินเจออัศวินหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาจั่วครับ ความเจริญเฮ้ย
กดเลขสองครับเฮ้ย มียาหน่วงครับ
ใช่ครับมียานหน่วงด้วย สวัสดี
มันเป็นอัศวินผสมหน่วงครับ โอ้แต่อีกใบนึงไม่เห็นครับคืออะไรอ๋อ คืออะไรครับพลทหารนะ
พลทหารนะครับ
พลเสบียง
พลเสบียงครับมีเจ้ม4ครับตัวใหม่ครับ ลงมาเป็น
ไม่รู้ทำอะไรได้ครับ
พลเสบียงไม่มีเทคครับ อุบัติเหตุครับสวินนี่จากนั้นเจอใหญ่มีครั้งที่2นะครับโอ้
ใช่ครับ แล้วจ่ายหกลงกาเวนนะผม
ครับผมมือเยอะสามารถลงได้ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า
โอ้โห
ก็ทิ้งไปหลายใบเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม โหแล้วกาเวนสองตัวยืนมองหน้ากันนะ
ใช่แล้วแต่มีสวินนี่อยู่ครับสวินนี่พาว5ครับ
แล้ว คุณกินโนสุเกะจั่วได้แต่เจ้มครับไม่มีตัวตีครับ
ว่ายังไง
โอ้แล้ว กินโนสุเกะมีเสกด้วยครับ
ตี
เสก
เอาตี
โอ้โห
เอาดาบมาครับ
เฮ้ยโอ้โหทิ้งมอนตี้เลยครับ
ดาบ ตี
เทคดาบครับ แต่มันตีกาเวนไม่เข้าครับ
จากนั้น ใช่แล้วแต่ตีสวินนี่ได้
ใช่โอ้โหแล้วเสียไก่เอาด้วยครับ
เจอ เอาโอ้โหเล่นกันไวมากไม่รู้เลยว่าถึงใคร
ใช่เอออันนี้คือเทิร์นไข่ครับเนี่ย
ตอนนี้เป็นเทรนของเสียไก่อยู่ครับ ทิ้ง
โอ้แล้วเสียไก่ ผ่านแล้วหรือเปล่าครับ
เข้าติดเทคจากมือครับผมอ้าวแล้วสลับมา
ใช่ครับผม
ยังไงเนี่ย
เข้าเทิร์นต้องชิ้นอีกแล้วครับทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับ
เฮ้ยพวกเองช่วยบอกด้วยเว้ย
เออ เนี่ยครับเทค
ไปต่อไปครับ
โม่ดาบเสร็จลงอัศวินครับจากอาเธอร์ครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหแล้วลงกาเวนนะครับไม่มีเชาหรือเปล่าครับเสียไก่
มือมี2ใบนะครับเหมือนเสียไก่มี2 หรือ3ใบอ่ะจำไม่ได้มือ
อาจจะสองใบครับ
ใช่แล้ว
กดเทคดาบ
เลยครับ
โอ้โหอาเธอร์ตัวใหญ่มากครับ
ติดที่
เอ้ยกาเวนตัวใหญ่มากครับเฮ้ย
ติด
โล่มนุษย์แล้ว
แต่
นี่เลยครับโอ้โห
ไม่น่าเชื่อบนมือจะมีอย่างนั้นมีแค่ที่2เลยนะครับผม
ใช่ครับโอ้โหแล้วน้องชินไม่ได้ย้ำครับ เป็นโอ้โหดาวเจ็ดสองตัว
เป็น
โอ้
โอ้โห
ยิงได้ครับผม
ยิงได้ครับครับเหมือน
เปิดอูดนะครับ
วางไว้บนสนามครับ
เปิดอูดเป็น ห่วงกับอัศวินครับเห็นแล้วครับเมื่อกี้
ใช่แต่ว่ากาเวนกาเบาของน้องชินเป็นชาว7นะครับ
ใช่ครับมาตีไม่เข้าครับ ก็ไปเด้าบั้นท้ายครับ
ไม่ดีนะครับผม
โอ้แต่เอ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรครับเนี่ยอ๋อเนาะคือสับหรือเปล่า
วางไว้คืออะไรเรียงไหม
เรียกอ๋อ
ดูก่อน
โอเค
อ๋อเป็นพี่หน่วงครับ
เป็นวิหน่วงครับ
โอ้โหเล่นกันย้อนกันไปย้อนกันมา
ใช่ครับ และดาบกิราตินครับทิกดาบกิราตินโม่หนึ่งครับ
ใช่ครับ พอดีเลยครับ
แต่ว่าฝั่งข้าม
ใบต่อไปที่เขา
ตรงข้ามกับซูเปอร์โลครับ
จั่วได้ที่เสียไก่จั่วได้จะต้องเป็นพี่หน่วงนะครับ
ใช่ครับผมก็แล้วถ่ายคนรวยลงฮอนครับฮอนหยิบนายครับ ดอกเดิมครับแล้วก็หยิบผู้เจริญครับ
อ๋อ เป็น4ครับตัดด้วย
โอ้ และ ขอแค่ลงยิงกาเวนตัวนี้ได้ทุกอย่างจะสิ้นเรื่องครับ
ตาม
และแปดยิงกาเวนแน่นอนครับไม่ต้องคิดเยอะครับ
แต่ว่า
โอ้โห
ทางฝั่งเสียไก่มีสวินนี่นะครับผมเอา
ใช่ครับผมแล้วประกาศโจมตีตีเลยครับ
ใช่ครับเป็นสามัคคีใช่ครับสามัคคีที่อู๊ดครับ
ใช่โอ้โหแล้วน้องกินประกาศโจมตีใส่อูต่อเลยครับโอ้โห
ไม่ได้กิฟ
และเสียใจจั่วมาแบบนี้ต้องผ่านครับ
แต่ว่ามีดาบหนึ่งใบ
ใช่ครับอุ้ยเสียไก่ผ่านเลยครับ
ใช่ครับ
เข้าเทิร์นน้องชินโนสุเกะครับอุ้ยบอร์ดก็ค่อนข้างโอเคครับ
แต่ว่าจะตีทีเดียว3บ้านไม่น่าครับน่าจะเอาแค่2บ้าน
อาจจะเอาแค่สองหรือเปล่าครับ
หนึ่งอ๋อหนึ่งบ้านครับต่อทีละหนึ่งครับ
มีแค่หนึ่งหรือเปล่าและเป็นโจโล่งครับ
จูลงจูลง ช่วยหนึ่งเอ้ย
<chuckles> เฮ้ย
แต่จูลง
โอ้โหลูกนี้แกรีแอคครับ
เฮ้ย ต้องรอสวนอย่างเดียว
และจ่ายสี่ลงหน่วงหน่วงหยิบยานหรือเปล่าครับ
โอ้ เอา
หยิบจากในเด็กซ์ครับ
ใช่แล้ว ใจเย็นครับคุณสุเกตใจเย็นครับให้เขาเลือกก่อนครับให้เขาเลือกก่อนครับ
โอ้โหแล้ว ใจเย็นครับ เขาอาจจะอยากได้ของมันก็ได้ครับชินโนสเกะคุ
เพราะว่าฮอนมันมีสามารถคีนะครับ
ใช่ครับ
มีสามบ้าน
ชินโนสุเกะ
แต่ว่าก็ตีได้นะพี่หน่วง
ใช่ครับ
ทิ้งเสร็จหนึ่งใบ
เอ้ย
ทิ้ง
แล้วก็ยึดมาแล้วโอ้โห แล้วจั่วหนึ่งจาก
แล้วก็ผ่านเลยแล้วก็
พี่หนุ่ม
เหลือมันอยู่นี่ไงเนี่ย
ใช่ครับ
ได้ครับ
ไม่คุยเลยครับคู่นี้
เออคู่นี้
เจ้ากล้าเลยครับโอ้โห ลงนรกเลยครับโอ้โหเล่นกันไวมากครับตามไม่ทันเลยครับ
ไม่มีสัญญาณตกไปจาก
แล้วจ่ายสี่ลงจ่ามะนาวแขนบูดครับ
ครับมาละ
แล้วพี่หน่องประกาศโจมตีครับแล้วชินรับเลย
บ้าน ถามนาวไว้กันบ้าน
ได้ครับ
ครับผม
และ
ก็
มีมิจัง
เลือกเป็นรีไซเคิลนะครับ
ออกอัศวินไปด้านล่าง
แล้วก็ความเจริญจั่วอีก2ใบ
แล้วดูความเจริญน้องชินครับเลอะไปหมดครับฝั่งซ้าย
ลงยันลงยัน
ความเจริญ ลงยันครับ เอ้ยมีเท้าใครมาไม่รู้ครับ
แต่มือน้องชินได้เปรียบนะครับมือเยอะครับแต่ว่าไม่มีแพ็คเลย
มือเยอะ ได้ครับ
นะ
แล้วจ่ายสาม ลงไปดีเวียครับ
เปิดพีดีเวียครับผม
ใช่ครับผม
ทิ้งดาบแต่มีดาบไหม
มีอยู่แล้วครับ โอ้โห
ลืมนับหรือเปล่า
ไม่มีครับ
นั่นเอาอีกแล้วชิโนสุเกะลืมนับดาบ
ดีนะครับอย่างนี้
โอ้โหแต่เป็นแผนเขาหรือเปล่า
ใช่ครับโอ้โหแล้วลงอูดเลยครับ
ตียกออก ครับ
มาทำอะไรครับอุ้ยเจ็ดครับเจ็ด เจ็ดยิงมะนาว
อ้าวไม่ยิง อ๋อ
ไม่ยิงหน่วงครับ
ไม่ยิงหน่วงครับหน่วง
เอามะนาวก่อนครับ
ยานเขาจะกันได้นะครับผมยานตายแทน
อ๋อยาน ไม่ได้ตายแทนครับยานยังอยู่ครับเอ้ยยานกันไม่ได้ครับ
แต่ นี่เขาจะตีกับพี่หน่วงครับ
เฮ้ย
ได้เทคครับ
โหแล้วดาบทิ้งหน่วงเลยครับ
ครับ ใช่ครับ
พูดดีเทคไปเลยครับ ขอยึดคืนนะ
เอาขึ้นมือครับตัวที่ยึดไปนะ
แล้วตีหนึ่งทีเข้า ยานไม่หน่วงครับโอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับ
ใช่แล้วครับไม่มีการรออะไรทั้งนั้นครับ
ใช่ครับเรากดเทคเงี้ยวไงจั่วสองเลยครับ จั่วสองสยองไปครับ
นะ
จ่ายสี่ลงอูดอูดยิงอูดครับ
แล้วอูยิงอูดเอา
โอ้โหดับเบิลเนตครับ
ยิงว่าวครับยิงว่าว แป้งไปครับ
โอ้โหยิงว่าก็เศร้าไปครับ
แป้งยังไงต่อดีตีตายคู่ไหมไม่ตีครับ
ไม่ตีครับไม่เลือกที่จะตายคู่ครับแต่น้องชินโนสุเกะจ่ายลง ลานเซลอสครับ
สล็อตครับเปิด2ใบ
โอ้โห
ไม่มี
ต่างคนต่างมืดครับ
มืดเหมือนกันทั้งคู่ครับแต่ชิโนสุเกะจะมีมีมือ2ใบกับ1ใบนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วน้องเหมือนจะไม่กล้าตีหรือเปล่า
แล้วก็ ถ้าเขาเคยใส่เขาจะได้จั่ว2ใบที่เป็นดาบ
ใช่ครับ ใช่
ดาบครับ
แล้วก็เพชรดาบโอ้โหทิ้งเลือกไปเลยครับ
เอาหมดครับ เลือกครับและตีเข้ามาครับพี่อู๊ด
แล้วพอห้าครับไม่ได้แลกแล้วโอ้โหแล้วอู้ตีเลย
ไปก่อน
เสียไก่ จั่วสองครับแล้วก็โดมครับ
มี reactive มันจะมีน้ำซุปชาบูอยู่นี่นะ
ใช่ครับ
เช็คมือก่อนครับ
เชียร์ไก่จะต้องหยิบ
ออกสิ
โอ้โหแล้วหยิบกาเวนครับ
โอเค ลงมาติดกาเวนครับลงโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลจะทิ้งเพื่อหาเทมไหมทิ้ง
ใช่ครับต้อง
ทำงานดินครับ
เยี่ยมนะครับตอนนี้
โอเค
โอ้โหไก่ตกที่นั่งลำบากครับ
เป็นเสบียงครับขึ้นมือแล้วจ่ายลงมาเป็น กาเวนกาเบาเหมือนเดิมครับ
แล้วพาวหกครับ
ตีไม่เข้าแต่
โอ้โหจ่ายสี่ลงเทครับ
ลงแล้วเจ๊ กพาวหก
โอ้โหแล้วเทคตีเลยครับ
เจ๊กมีลูกฮึดครับตายก่อน
ใช่ครับ
เอาไม่ตีด้วยบ้าน
โอ้โหแล้วโนที ผ่านแบบเยือกเย็นครับ
ผ่านไปไม่คิดมันไม่ใช่เชือกเย็นมันไม่คิดอะไรมันแบบ
ใช่ครับผม
รอเขาแก้เกม
ใช่ครับผม HR กับ
ครับ
ราชา HE ครับโอ้โห
อ้า
เฮ้ยแล้วห่วงมานี้
ว อ้าวยังไง ไม่ตีจิตจบ ลง
โอ้โหแล้วจ่ายนี้ลงหน่วงครับ
ลงง่วงครับเอา ยานครับผม
ใช่ครับ
ครับครับผมไปที่หน่วง
หน่วง แก้เกมครับ
ทิ้งหนึ่งครับเอามาเลยครับผม
ต้องเทคยานก่อนนะครับต้องกดเทคยานก่อนนะ
ยานก่อนนะ
เพราะว่า มันยังไม่มีโล่มนุษย์นะครับ
ใช่
อ่านี่น้องดัดการ์ดก่อนนะครับ
ออก
เดี๋ยวการ์ดงอครับเอาแล้วผ่านเดินจวนหนึ่งเลยครับ
ให้ตัวหนึ่งครับ
จากความสามารถ ของพี่หน่วง เอาแล้วทิ้งนักรบฮอนครับจากเทคโรงพยาบาลครับจะหยิบอะไร
เต็ม
โอ้โหผู้เจริญลายแบบสิกครับ
ตีซึ่ง
ถ่ายสีลงอูดครับ
โอ้ยยังจะนั่นไงบอกแล้วเชื่อเรื่องดวงเหลือเกิน
โอ้โห แล้วอูด
เศร้าไปครับ
ยิงเป้าครับเป้าไปดิ
ใช่ซึ่งเจ้าตัวแลนสล็อตก็ตีได้นะครับ ตี
โอ้ตีหน่วงครับ
ตี
โอ้แล้วหน่วงตายเลยครับไม่มีรีแอคครับ
ทิ้งตาครับแล้วตีเข้าบ้านอีก ตีหนึ่ง
โอ้ตีเขายาน
อ๋อตีเข้ายานใช่ครับ
โอ้แล้วเสียไก่แย่แล้วครับ
ลง เอา นักรบพรนะครับ
ใช่ครับ
ใช้โรงพยาบาลทิ้งนักรบพรใช่ไหมเอ่ย
ใช่โอ้ยหยิบหน่วงอีกแล้วครับ
หน่วงครับผม
เสียไก่เขาศรัทธาในหน่วงครับ
ก็
และจ่ายสี่ลงหน่วงต่อครับยานกลับมาอีกแล้วครับลูปเดิมครับ
เสบียงครับ
โอ้แล้วทิ้งมอนตี้ขอยึดลานซิลอต <laughs> ขู่ขโมยแบบ
แบบไม่ถามเลยหยิบไปเลย
ขโมยเลยครับ <laughs>
ผมขอ
นี่คือ
ถามว่าจะยึดได้ไหม แต่ว่า
นี่คือจอมยุทธเด
มันก็ตีตาแรกกันได้นะ ตาเจ๊กอีกแล้วครับ
ใช่ แล้วจ่ายสี่ลงหน่วงครับเอ้ยไม่ใช่หน่วงครับเจ๊ครับ
ตีแล้วขอคืนครับ
โอ้ยืน คือ คืนกันเรื่อยๆครับโอ้โหแล้วต้อง
โอ้ย คือแบบคืนกันไปคืนกันมาอะไรครับ
ตียานผ่าน
แต่เขาไม่ตี
ไม่ตกแล้วทีโอ้แล้วรอบนี้ตายจริงครับสำหรับเสียไก่
ไม่เสียไก่ยังมีนี่อยู่ตายจริง จ่ายทิ้งเอาขึ้นมือครับพลเสบียงกันบ้านได้อยู่แล้ว
ลงเสบียงครับ มันลงไม่ได้ครับจากเทคโรงพยาบาลครับ
ใช่ใช่ ลืมไป
โอ้แล้วยายโอ้ยายมีอย่างงี้จบแล้วครับเพราะว่ากด react ไปแล้ว
เชื่อชินไม่ตีอะครับ
ใช่ครับโอ้ยชินทิ้งโอลิวันยิงเจริญนายครับ
แล้วลงเป็นแลนสล็อตครับแลนสล็อตเปิดครับ
ชัวร์ครับ แต่สล็อตวิ่งแผ่นดินไหวครับ
ใครชนกล้อง มีคนมามีครับ
ไม่รู้ครับ น้องชินไม่สนใจประกาศโจมตีครับ
ใช่ครับ
ประกาศโจมตีโอ้โหและเป็นน้องชินฝั่งซ้ายชนะไปครับ
ใช่แล้วครับ
ด้วยเด็ก อะไรไม่รู้ครับ
เป็นมุมมากครับไอ้พวกเองเล่นอะไรกัน
ใช่ครับทุกอย่างไวมากครับ
ไวมากแล้วใครมากวนมันเนี่ยกำลังแข่งกันอยู่
โอ้โห ใช่ครับผมโอ้โห
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ